สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงช่วงเดือนนี้นะครับ ยาวไปจนถึงเดือนหน้า แล้วก็เดือนกันยายนด้วยนะครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีเงินอะไรเข้ามาช่วยเหลือบ้าง และในเดือนหน้าเรามีกำหนดการสำคัญอะไรนะครับ มาเริ่มกันที่วันนี้นะครับ เป็นวันที่เงินเข้านะครับสำหรับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งประกอบไปด้วยผู้สูงอายุ ผู้พิการ แล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ โดย ในส่วนของเบี้ยก็เข้าทั้งสามกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าบัญชีตามปกติ ซึ่ง เงินทั้งสามกลุ่มนี้โดยปกติแล้วก็จะเข้าทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือน แต่ถ้าหากว่าเดือนไหนวันที่ สิบ ตรงวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับ ก็จะเลื่อนเป็นวันทำการที่เร็วขึ้น ฉะนั้น เดือนนี้นะครับวันที่ สิบ ตรงวันอาทิตย์ ฉะนั้นเงินก็เลยมาเข้าตั้งแต่วันนี้เลยคือวันศุกร์ที่ แปด นั่นเอง เงินก็เข้าบัญชีตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะครับ วันนี้ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตราปกตินะครับ แล้วในส่วนที่เป็นเงินเพิ่มนะครับ ที่จะเพิ่มให้ตั้งแต่เมษานะครับ ตามขั้นบันไดนะครับ ไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ ซึ่ง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เงินที่จะได้เพิ่มนั้นไม่ได้เพิ่มในวันนี้ มันแยกวันจ่ายกันนะครับ วันจ่ายเงินเพิ่มสำหรับเบี้ยสูงอายุนั้นกำหนดไว้แล้วนะครับ ก็คือ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเดือนนี้นะครับ ฉะนั้นใครที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับ วันนี้เงินเข้าในอัตราเดิมยังไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าผมก็ได้แจ้งมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ว่าเงินเข้าคนละวันกันนะครับ ฉะนั้นในส่วนที่จะได้รับเพิ่มในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนเงิน ที่แตกต่างกันตามแต่ละขั้นของเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งจะขอสรุปอีกครั้งนึงนะครับ ถ้าใครได้เบี้ยยังชีพ หกร้อย นะครับ รัฐบาลจะเพิ่มให้เดือนละ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าหากว่ารวมกันก็เป็น เจ็ดร้อย นะครับ ใครที่เดิมได้ เจ็ดร้อย รัฐบาลจะเพิ่มให้เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือรวมกันก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ ใครที่ได้ แปดร้อย รัฐบาลเพิ่มให้ สองร้อย ครับ รวมกันก็เป็น หนึ่งพัน ถ้าใครที่ได้ หนึ่งพัน นะครับ รัฐบาลเพิ่มให้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือ ยอดที่จะเพิ่มให้ ทีนี้ นับตั้งแต่เมษาเป็นต้นมา รัฐบาลก็อนุมัติแล้วจะให้จ่ายตั้งแต่เมษาใช่ไหมครับ แต่ว่าตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนา สามเดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้จ่ายในอัตราที่เป็นส่วนเพิ่ม จนถึงวันนี้ประจำเดือนกรกฎาแล้วนะครับ ก็เบี้ยยังชีพก็เป็นอัตราเก่าอยู่ ฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลก็ต้องติดเงินเราอยู่นะครับ ผู้สูงอายุนะครับจำนวน สี่ เดือนนะครับ ที่เป็นเงินส่วนต่างที่จะต้องเพิ่มแต่ยังไม่ได้เพิ่ม ฉะนั้นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ เงินส่วนต่างนะครับที่จะเข้าบัญชีของเรานะครับ ก็ จะได้เป็นจำนวนเงินคูณสี่นะครับคือตกเบิกสี่เดือนนะครับฉะนั้นใครที่เดิมได้หกร้อยนะครับจะต้องได้บวกเพิ่มเดือนละหนึ่งร้อยนะครับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ก็ได้หนึ่งร้อยคูณสี่เพราะตกเบิกสี่เดือนก็เป็นสี่ร้อยบาทนะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ได้เจ็ดร้อยนะครับจะต้องบวกหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่ก็คือได้เท่ากับหกร้อยบาทในวันที่สิบเก้านี้ ใครที่เดิมได้แปดร้อยรัฐบาลจะเพิ่มให้เดือนละสองร้อยใช่ไหมครับทีนี้สองร้อยตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนก็สองร้อยคูณสี่ก็ได้แปดร้อยบาทในวันที่สิบเก้านี้ส่วนใครที่เดิมได้ หนึ่งพัน รัฐบาลต้องเพิ่มเดือนละสองร้อยห้าสิบฉะนั้นตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนก็สองร้อยห้าสิบคูณสี่ก็เป็น หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีในวันที่สิบเก้านี้เช่นเดียวกันเน้นย้ำนะครับเงินเข้าบัญชีธนาคารตามช่องทางเดิมที่ท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ถ้าใครรับเงินสดกับอบต.เทศบาลก็รับช่องทางเดิมครับรับเงินสดเหมือนกัน แล้วก็เน้นย้ำนะครับอันนี้คือได้ทุกคน ไม่ว่าท่านจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอย่าเอามาปนกัน ทุกคนทุกคนที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันอยู่ทุกวันนี้นะครับอย่างวันนี้ท่านได้รับเบี้ยยังชีพนะครับก็คือทุกคนที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ทุกคนก็จะได้รับส่วนเพิ่มนะครับเขาเพิ่มให้ทุกคนนะครับไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการนะครับก็ขอเน้นย้ำฉะนั้น เงินส่วนเพิ่มตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนนะครับรอวันที่สิบเก้านี้เข้าบัญชีอย่างแน่นอนเพราะว่ากำหนดวันเรียบร้อยแล้วตามมติครม.นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในเดือนหน้าเดือนสิงหาคมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับก็คือภายในวันที่สิบต้นเดือนก็ได้รับเบี้ยในอัตราปกติแล้ววันที่สิบเก้าของเดือนหน้าก็เหมือนกันครับก็จะได้รับเงินส่วนเพิ่มแต่จะเป็นส่วนเพิ่มหนึ่งเดือนแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ตกเบิกย้อนหลังเนี่ยมันมาทันปัจจุบันแล้วนะครับฉะนั้นเดือนหน้าสิงหาคมต้นเดือนภายในวันที่สิบรับเบี้ยปกติวันที่สิบเก้ารับเงินเพิ่มนะครับส่วนเดือนกันยาก็ยังเหมือนเดิมครับภายในวันที่สิบรับเบี้ยอัตราปกติแล้ววันที่วันที่สิบเก้ากันยาก็รับเงินเพิ่มเช่นเดียวกันแต่เป็นเงินเพิ่มหนึ่งเดือนแล้วไม่ใช่ตกเบิกแล้วนะครับก็จะเป็นเดือนต่อเดือนไปก็จะไปจนถึงเดือนกันยายนนี้นั่นเองนี่คือสำหรับผู้สูงอายุทุกคนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลายท่านก็สอบถามว่าแล้วเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั้นสองกลุ่มนี้มีการปรับเพิ่มไหมก็ต้องตอบว่ายังไม่มีนะครับเว้นแต่จะมีบัตรสวัสดิการนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ ก็ขอมาถึงกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของผู้มีบัตรสวัสดิการนะครับซึ่งมันคาบเกี่ยวกัน ก็คือสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะครับเมื่อสักครู่ผมแจ้งแล้วว่าได้รับเบี้ยยังชีพแล้วก็ส่วนเพิ่มส่วนเพิ่มนี้ได้ทุกคนในวันที่สิบเก้านะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านใดเป็นผู้สูงอายุด้วยแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอันนี้ในบัตรสวัสดิการจะมีเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างหากนะครับเข้าบัตรสวัสดิการเดือนละห้าสิบหรือหนึ่งร้อยบาทในทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนอันนี้ผู้ที่มีบัตรที่เป็นผู้สูงอายุน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับฉะนั้นใครนะครับที่ต้นเดือนบัตรสวัสดิการนะครับเป็นผู้สูงอายุนะครับเงินซื้อของสามร้อยบาทต้นเดือนในวันที่สิบห้าจะมีหนึ่งร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการ ใครที่เงินซื้อของต้นเดือน สองร้อย วันที่ สิบห้า ก็จะมีเงิน ห้าสิบ บาทเข้าบัตรสวัสดิการ เงิน ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนี้เรียกว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ เป็นเงินสดกดได้แปลว่าเอาบัตรสวัสดิการไปกดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้ หรือจะบอกร้านค้าว่าจะดึงเงินจากเงิน e-money ไปชำระค่าสินค้าเลยก็ได้ถ้าหากว่าร้านค้าเขารู้วิธีนะครับ นี่คือสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการ ดังนั้น ผู้สูงอายุจึงมี สอง กลุ่ม คือกลุ่มแรกไม่มีบัตรสวัสดิการก็ได้เฉพาะเงินส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพนะครับที่จะเข้าทุกวันที่ สิบเก้า หลังจากนี้ไป นะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้สูงอายุแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะได้ทั้งส่วนเพิ่มเบี้ยยังชีพก็ได้ด้วย และเงินในบัตรสวัสดิการก็มีเงินสงเคราะห์สูงอายุทุกวันที่ สิบห้า เข้าบัตรสวัสดิการด้วย ฉะนั้นใครมีบัตรสวัสดิการนะครับที่เป็นผู้สูงอายุก็ได้สองต่อ ใครไม่มีบัตรก็ได้ต่อเดียวนั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับผู้พิการนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าถ้าหากว่าท่านเป็นผู้พิการนะครับ ตอนนี้เงินเพิ่มเบี้ยความพิการก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มเติม ยกเว้นว่าท่านเป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน ผู้พิการท่านใดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะมีเงินพิเศษ สองร้อย บาทเข้าบัตรสวัสดิการนะครับ เป็นเงินสดกดได้สะสมได้ หรือจะซื้อของได้เช่นเดียวกัน นี่คือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการ ถ้าหากว่าไม่มีบัตรสวัสดิการก็ได้รับเบี้ยต้นเดือนไปตามปกติ แต่ถ้าหากว่าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ผู้สูงอายุก็จะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการวันที่ สิบห้า ผู้พิการก็มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการทุกวันที่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงภาพรวมของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้าง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ยังใช้ได้ไปเรื่อยๆ เดือนนี้กรกฎาคมยังใช้ได้ เงินเข้าตามปกติ เดือนหน้าสิงหาคมก็ยังใช้ได้ เดือนถัดไปกันยายนก็ยังใช้ได้ ในแต่ละเดือนมีเงินเข้าบัตร สี่ วันด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง คือวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะครับ ก็คือมีเงินซื้อของร้านธงฟ้า สามร้อย สองร้อย เงินค่าเดินทางอย่างละ ห้าร้อย คำว่าอย่างละ ห้าร้อย ก็แปลว่าขึ้นรถไฟต่างจังหวัด ห้าร้อย ขึ้นรถทัวร์ต่างจังหวัดก็อีก ห้าร้อย แยกออกจากกัน ถ้าขึ้นสองอย่างแปลว่าได้ หนึ่งพัน นะครับ และใครที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลยังมีก้อนที่สามอีก ก็เป็นสำหรับขึ้นรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้าในกรุงเทพอีก ห้าร้อย บาท ฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลก็มีตั้งสามก้อนเลย คือรถทัวร์ต่างจังหวัด ห้าร้อย รถไฟต่างจังหวัด ห้าร้อย และรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพอีก ห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เลย ไม่ใช่รวบเป็น ห้าร้อย เดียวกันนะครับ แยก ห้าร้อย ออกจากกันเป็น สาม ก้อน แต่ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ได้แค่ ห้าร้อย สอง ก้อน คือรถทัวร์กับรถไฟนะครับ นี่คือทุกวันที่หนึ่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีส่วนลดค่าแก๊สนะครับ เดือนละ ขออภัยครับ หนึ่งร้อย บาท แต่ สาม เดือนใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่หาร้านแก๊สเจอนะครับ ถ้าหากว่าหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการเจอก็ไปใช้นะครับ แล้วก็จะใช้ได้แค่ สาม เดือนใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ในรอบนี้ก็คือกรกฎาคมสิงหากันยา เดือนใดเดือนหนึ่งท่านใช้ได้ครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อย บาทส่วนลดค่าแก๊สนี่คือทุกวันที่หนึ่ง ต่อไปทุกวันที่ สิบห้า ก็อย่างที่แจ้งไป ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการก็มีเงิน ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทเข้าบัตรสวัสดิการ ต่อไปคือทุกวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนก็คือเงินค่าน้ำค่าไฟยังมีอยู่ตามปกติสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้และค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็จ่ายในอัตรา จ่ายเองนะครับในอัตราตามหน้าบิลไปก่อน แล้วเดือนถัดไปจะมีเงินคืนค่าน้ำค่าไฟมาให้โดยค่าน้ำคืนแค่หนึ่งร้อยบาทแรกแต่ค่าไฟคืนตามที่จ่ายจริงไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้สะสมได้เช่นเดียวกันและต่อไปก็คือทุกวันที่ยี่สิบสองเฉพาะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการก็มีเงินเพิ่มสองร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงิน e-money เช่นเดียวกันฉะนั้นในแต่ละเดือนก็จะมีเงินเข้าบัตรสี่วันด้วยกันคือวันที่หนึ่งวันที่สิบห้า สิบแปดแล้วก็ยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนเลยนะครับทีนี้ก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนนะครับเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายที่จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทุกคนที่มีบัตรนะครับขอให้ทราบไว้ว่าเดือนกันยาเป็นเดือนสุดท้ายแล้วทีนี้ย้อนมาครับเดือนสิงหานะครับกำหนดแล้วนะครับเดือนสิงหาแต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งทั้งคนเก่าคนใหม่ก็ต้องไปลงหมดคนที่มีบัตรอยู่แล้วถ้าอยากจะลงก็ต้องก็ต้องลงด้วยคนใหม่ก็มาลงด้วยนะครับซึ่ง เดี๋ยวรอกำหนดวันที่อีกครั้งหนึ่ง คร่าวๆนะครับจะอยู่ในช่วงกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ ช่องทางการลงทะเบียนนะครับก็คือคล้ายๆรอบก่อนก็คือกรุงไทยธกสออมสินคลังจังหวัดที่ทำการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยา นะครับ ใครสะดวกที่ไหนไปลงที่นั่นไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาไม่ต้องเดินทางไปบ้านตัวเองไม่ต้องนะครับอยู่ที่ไหนลงได้หมดเลยไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะอยู่ที่ไหนไม่ไม่เกี่ยวกับว่าท่านทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนด้วยไม่ต้องเดินทางเลยใกล้ที่ไหนไปลงที่นั่นและยังมีช่องทางการลงทะเบียนทางเว็บไซต์เพิ่มเติมมาด้วยซึ่งทางเว็บไซต์นั้นจะเฉพาะบางกลุ่มเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนึงว่าเฉพาะกลุ่มไหนถึงจะลงทางเว็บไซต์นะครับและ สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่เดินทางไม่ได้นะครับก็จะมีทีมงานเข้าไปช่วยดูแลในการลงทะเบียนให้ฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับหลักเกณฑ์นะครับ ก็หลายท่านนะครับก็คงจะเคยได้ทราบแล้วนะครับว่าคุณสมบัติก็คือต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่อายุ สิบแปด ณวันไหนเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นณวันลงทะเบียนหรือณต้นปีนะครับหรือจะยึดเอาณวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบสัญชาติไทยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือจะต้องไม่ใช่บุคคลต้องห้ามซึ่งประกอบไปด้วยไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ผู้ต้องโทษต้องขังไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์และที่สำคัญครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ คำนี้แหละครับที่เป็นประเด็นปัญหาว่ามีหลายท่านสอบถามมาว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอสมถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในการลงทะเบียนครั้งนี้หรือไม่นะครับแนวในการให้ข้อมูลออกมาในตอนนี้นะครับก็ต้องขอแจ้งว่าการตีความล่าสุดนะครับจากกฤษฎีกานะครับภายในกระทรวงการคลังก็ให้ข้อมูลว่า ในการนิยามในรอบนี้จะถือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามการลงทะเบียนในครั้งนี้ฉะนั้นลงทะเบียนลงได้ครับกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งรวมถึงอสมสารวัตรกำนันคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ เจ้าหน้าที่อะไรก็ตามนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ทางปกครองนะครับสามารถลงทะเบียนได้ครับแต่ก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยหลักเกณฑ์เดียวกันก็คือรายได้นะครับรวมทั้งปีก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยนั่นเองนะครับก็ขอแจ้งเป็นเบื้องต้นไว้นะครับ ทีนี้ หลักเกณฑ์รอบนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะดูทั้งสองอย่างคือรายได้เจ้าตัวต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยคำว่าเฉลี่ยนั้นนะครับให้หมายถึงเอารายได้ของตัวผู้สมัครบวกรายได้ของคู่สมรสแล้วก็บวกรายได้ของลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดก็คือเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยแปลว่าต้องผ่านทั้งสองอย่างคือรายได้เจ้าตัวไม่เกิน หนึ่งแสน รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยทีนี้คำว่าครอบครัวดูแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดฉะนั้นใครที่ไม่ใช่คู่สมรสใครที่ไม่ใช่ลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดไม่ต้องสนใจไม่นับเลยแม้ว่าจะอยู่ในชายคาเดียวกันก็ตามไม่รวมพ่อแม่ไม่รวมพี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาหลานเขยเหลนสะใภ้ไม่รวมเลยครับ ไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับไม่ดูเลยครับดูแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดและแม้ว่าคู่สมรสและลูกอายุไม่เกินสิบแปดจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เอามารวมกันเฉลี่ยกันอยู่ดีเพราะดูความสัมพันธ์ทางกฎหมายไม่ได้ดูว่าตัวเราอยู่ในชายคาร่วมกับใครไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าชื่อท่านจะอยู่ในทะเบียนบ้านใครใครจะชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านท่านไม่เกี่ยวไม่ดูทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันและคำถามสำคัญก็คือว่าหลายท่านสงสัยว่าหนึ่งครอบครัวลงทะเบียนได้กี่คนคำตอบก็คือว่าลงได้ทุกคนเลยครับถ้าหากว่าอายุเกินสิบแปด ฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับเราอาจจะไปสับสนว่าเอ๊ะมีการเฉลี่ยรายได้ทั้งครอบครัวอย่างนี้แสดงว่าต้องส่งตัวแทนหนึ่งคนไปสมัครใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ถ้าใครเห็นว่าตัวเองนะครับมีคุณสมบัติตามที่กำหนดก็คือรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับก็สมัครได้หมดในหนึ่งครอบครัวสมัครได้มากกว่าหนึ่งคนครับสมัครทุกคนเลยก็ได้ถ้าอายุเกินสิบแปดนะครับแล้วรอดูนะครับเดี๋ยวภาครัฐก็จะตรวจสอบเองว่าท่านผ่านคุณสมบัติหรือไม่ส่วนในเรื่องอื่นๆเช่นเงินฝากยังคล้ายๆเดิมคือไม่เกิน หนึ่งแสน แต่จะมีความเฉพาะเพิ่มมากขึ้นก็คือ คิดเฉลี่ยต่อครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันคือเงินฝากบวกกันหารจำนวนคนในครอบครัวต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยในรอบนี้ใครมีบัตรเครดิตนะครับก็อาจจะน่าเสียดายเพราะว่าจะถูกตัดสิทธิ์ออกไปเลยเพราะว่าแนวโน้มจะรายได้เกิน หนึ่งแสน ใครที่มีการกู้กู้ซื้อบ้านห้ามเกินล้านห้ากู้ซื้อรถห้ามเกินหนึ่งล้านถ้าเกินไปว่ารายได้น่าจะเยอะน่าจะเกิน หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็หลักเกณฑ์เรื่องที่ดินก็จะคล้ายๆรอบที่แล้วนะครับที่ดินเกษตรห้ามเกินสิบไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกินหนึ่งไร่นะครับถ้าหากว่ามีบ้านนะครับ มีบ้านพร้อมที่ดินนะครับห้ามเกินยี่สิบห้าตารางวาถ้าหากว่าเป็นห้องชุดคอนโดห้ามเกินสามสิบห้าตารางเมตรนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ที่เคยแจ้งไปแล้วนะครับฉะนั้นในรอบนี้ข้อมูลที่จะแจ้งใหม่มีอยู่สองประเด็นอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันอสมต่างๆเหล่านี้นะครับ ถือว่าสมัครได้ไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามการตีความนะครับในรอบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสมัครแล้วจะผ่านนะครับก็ต้องมาดูว่ารายได้รวมเกินแสนหรือเปล่าด้วยและประเด็นที่สองก็คือในหนึ่งครอบครัวสมัครได้มากกว่าหนึ่งคนครับไม่ต้องกังวลไม่ไม่จำเป็นต้องส่งตัวแทนหนึ่งคนนะครับสมัครได้กี่คนก็ได้ขอแค่อายุเกินสิบแปดนะครับและนี่ก็คือ สำหรับหลักเกณฑ์นะครับในรอบนี้ ประเด็นต่อไปที่จะนำเสนอก็คือว่าในเดือนนี้นะครับกระทรวงการคลังก็ให้ข่าวออกมาว่าจะมีการออกมาตรการเพิ่มเติมนะครับเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพนะครับซึ่งตอนนี้หลายท่านก็สอบถามมาว่าแล้วคนละครึ่งจะกลับมาอีกไหมคำตอบก็คือว่าเงียบไปเลยครับกระทรวงการคลังหยุดเลิกพูดถึงโครงการคนละครึ่งไปเลยฉะนั้นแล้วความหวังจึงมีน้อยลงแต่ว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมนั้นก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่ได้มีการพูดถึงมาตรการหรือให้รายละเอียดอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกเลยทำได้แค่รออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะฝากโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับก็มีการเพิ่มสิทธิ์นะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์เข้าไปแล้วตอนนี้สิทธิ์ก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆฉะนั้นใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่ แปด กรกฎาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันได้สามารถที่จะไปติดต่อจองโรงแรมแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ใครนะครับที่เคยใช้สิทธิ์ในเฟสก่อนๆอยู่แล้วก็สามารถติดต่อจองโรงแรมได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยนะครับใช้สิทธิ์ในเฟสก่อนๆนะครับก็ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันก่อนนะครับคำว่า หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ที่เพิ่มนั้นหมายถึงจำนวนห้องคูณจำนวนคืนซึ่งหนึ่งคนนั้นได้สิบสิทธิ์แปลว่า จองห้องคูณจำนวนคืนได้ไม่เกินสิบนั่นหมายความว่าในหนึ่งทริปนะครับมีคนได้มากกว่าหนึ่งคนเดินทางเป็นหมู่คณะได้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าใช้สิทธิ์เราคนเดียวแต่จองได้เท่ากับจำนวนห้องคูณคืนไม่เกินสิบแปลว่าจองหนึ่งห้อง นอนสิบคืนก็ได้นะครับสมมุติห้องหนึ่งนอนได้สองคนนะครับก็เท่ากับหนึ่งคูณสิบก็ได้เท่ากับสิบหรือจะจองสองห้องแปลว่าไปสี่คนนะครับจองสองห้องนอนได้ถึงห้าคืนเลยครับเพราะว่าสองคูณห้าได้สิบหรือจะจองห้าห้องแล้วนอนสองคืนก็เท่ากับสิบเหมือนกันคือห้าคูณสองได้สิบนะครับแต่ห้าห้องก็แปลว่านอนได้ตั้งสิบคนสังเกตไหมครับว่าสิทธิ์เราคนเดียวนะครับแต่จองห้องได้ตั้งห้าห้องแปลว่าไปได้ตั้งสิบคนด้วยสิทธิ์เราคนเดียวนะครับสิทธิประโยชน์ก็คือว่าถ้าหากว่าท่าน จองที่พักภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกันท่านได้รับส่วนลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ในระหว่างที่ท่านเดินทางไปพักในระหว่างนั้น เอาแอปเป๋าตังไปสแกนกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้รับส่วนลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันละไม่เกินหกร้อยบาทต่อจำนวนห้องที่จองซึ่งผันแปรตามจำนวนห้องด้วยแปลว่าถ้าหากว่าท่านจองสองห้อง เพดานหกร้อยบาทก็คูณสองเป็น หนึ่งพันสองร้อย จองสามห้องเพดานหกร้อยบาทก็คูณสามเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็จะคูณไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครเดินทางโดยเครื่องบินก็ยังได้รับส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินอีกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในทุกๆหนึ่งห้องที่ท่านจองท่านได้สิทธิ์ในการ ได้รับส่วนลดตั๋วเครื่องบินถึงสองที่นั่งด้วยกันผันแปรตามจำนวนห้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้น ก็ต้องขอเน้นย้ำอย่างนี้นะครับว่า ชื่อโครงการว่าเราเที่ยวด้วยกันก็จริงแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าท่านมีความจำเป็นต้องเดินทางไปพักค้างอ้างแรมในจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาท่านสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เลยครับไม่ต้องเที่ยวก็ได้ไปทำธุระก็ได้ไปหาญาติก็ได้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะขอเน้นย้ำนะครับการเตือนภัยนะครับซึ่งทางอย.นั้นมีความเป็นห่วงนะครับเกี่ยวกับ โลกออนไลน์นะครับที่มีการนำเสนอโฆษณาสินค้าโดยเฉพาะเครื่องสำอางสบู่ครีมทาผิวนะครับต้องขอเท้าความก่อนว่าสมัยที่เรามีแต่ทีวีนะครับกฎหมายยังควบคุมการโฆษณาให้เป็นธรรมได้ให้ไม่เกินจริงได้แต่ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตมี Facebook มี YouTube นะครับเราเจอผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงและผิดกฎหมายจำนวนมากวิธีสังเกตแบบนี้ครับถ้าหากว่าโฆษณานะครับมีการสื่อใดก็ตามมีการนำเสนอสปอนเซอร์หรือโฆษณาเป็นเครื่องสำอางขอให้ทุกท่าน รับทราบนะครับไว้หนึ่งเรื่องก็คือว่าเครื่องสำอางทำหน้าที่ได้แค่หนึ่งทำความสะอาด สอง เพิ่มความงามแค่นั้นฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเจอใครไปรีวิวหรือโฆษณาสบู่หรือครีมบำรุงผิวว่าทำให้สีผิวเปลี่ยนให้ขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะครับให้มีสุขภาพดีขึ้นอะไรก็ตามนะครับขอให้รู้ไว้เลยว่านี่คือการโฆษณาที่ผิดกฎหมายนะครับสบู่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับถ้าหากว่าเป็นเครื่องสำอางก็แค่ความสวยงามอย่างเดียวเครื่องสำอางไม่มีสิทธิ์ทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนไปเช่นไม่สามารถทำให้ ผิวขาวผิวใส หรือผิวเนียนขึ้นไม่มีทางนะครับและ ไม่สามารถทำให้กลิ่นตัวหายไปก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันนี่คือผิดกฎการโฆษณานะครับซึ่งการโฆษณาในลักษณะนี้เข้าข่ายการอด อวดอ้างสรรพคุณคือโฆษณาเกินจริงนะครับผู้กระทำการมีความผิดมีโทษทั้งจำคุกแล้วก็ปรับนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังการโฆษณา สินค้าผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือสบู่หรือครีมอะไรก็ตามถ้ามีการพูดถึงว่าทำให้สีผิวเปลี่ยนให้ขาวขึ้นหรือให้ความดำลดลงก็ตามนะครับเครื่องสำอางไม่มีสิทธิ์ ที่จะทำให้สีผิวเปลี่ยนนะครับเครื่องสำอางทำได้แค่แค่ทำความสะอาดและทำให้มีความสวยงามมากขึ้นเช่นถ้าแป้งมันเป็นสีขาวสีครีมเรามาทาผิวมันก็ทำให้ผิวเราเปลี่ยนไปตามสีแป้งสีครีมเท่านั้น นะครับไม่สามารถที่จะทำให้สีผิวเราเปลี่ยนไปจากไหนได้เช่นเดียวกันครีมอะไรก็ตามทาแล้วก็คือทำให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นนะครับแต่ไม่สามารถบอกว่าทำให้กลิ่นตัวหายไปนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าท่านใดนะครับพบการกระทำผิดนะครับสามารถที่จะร้องเรียนได้ที่อย.นะครับเบอร์สายด่วนหนึ่งห้าห้าหกและที่สำคัญนะครับอย.เน้นย้ำว่าแม้ผลิตภัณฑ์นั้นจะอ้างว่า มีการจดอย.ถูกต้องแต่มันคนละเรื่องกันกับการที่จะไปโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณนะครับแม้จะมีอย.จดทะเบียนจดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ไม่มีสิทธิ์มาโฆษณาเกินจริงฉะนั้นการโฆษณาเกินจริงเป็นคนละเรื่องกฎหมายคนละฉบับกันฉะนั้นขอให้ทุกท่านระมัดระวังเครื่องสำอางที่บอกว่าทำให้สีผิวเปลี่ยนทำให้ขาวขึ้นทำให้ดำลดลงทำให้กลิ่นตัวหายไปนะครับซึ่งอันนี้คือผิดกฎหมายนะครับ ฉะนั้น ก็ขอเน้นย้ำโดยเฉพาะนะครับทุกวันนี้ในสื่อโซเชียลนะครับ จะมีคำว่ารีวิวนะครับการรีวิวแล้วก็บอกว่ามันดีก็แนะนำต่ออันนั้นไม่ผิดครับแต่ถ้าว่าผู้รีวิวเป็นผู้รับมาขายเองด้วยก็แปลว่าคนที่รีวิวสินค้านั้นมีส่วนได้ส่วนเสียกับยอดขาย ฉะนั้นท่านต้องพิจารณาดูดีดีๆนะครับว่าการที่เขาบอกว่าสินค้านั้นมันดีนั้นมันน่าเชื่อถือแค่ไหนเพราะเขากำลังขายของอยู่พ่อค้าแม่ค้าก็ย่อมจะบอกว่าสินค้าของตัวเองมีแต่ข้อดีในขณะที่การรีวิวที่แท้จริงนั้นเขาต้องบอกข้อดีบอกข้อเสียบอกความไม่เหมาะสมกล้าตินะครับกล้าที่จะวิจารณ์ว่าสินค้านั้นไม่ดีอย่างไรควรจะปรับแก้หรือพัฒนาสินค้าอย่างไรไม่ใช่บอกว่าดีอย่างเดียวแล้วก็ รับมาขายด้วยฉะนั้นแล้วการที่บอกว่ารีวิวแล้วก็เอามาขายด้วยจึงมีความน่าเชื่อถือน้อยลงนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอีกและอย.แจ้งเตือนนะครับแม้จะจดแจ้งอย.ถูกต้องตามกฎหมายแต่ภายหลังก็ไปอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงอันนี้มีจับมาแล้วนะครับแล้วก็ไปเพิ่มเติมแอบเพิ่มเติมสารเคมีต้องห้ามทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพบางเคสบางรายนั้นนะครับบางเจ้านะครับไปเพิ่มสารที่ทำให้สีผิวขาวขึ้นซึ่งเป็นสารอันตรายสารต้องห้ามนะครับจะทำให้ผิวหนังนั้นไวต่อแสงนะครับแพ้มากขึ้นสิวขึ้นมากขึ้นและอาจจะไปถึงขั้นมะเร็งผิวหนังในระยะยาวก็เป็นไปได้ด้วยนะครับฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังสินค้าที่ขายในออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube โดยเฉพาะแบรนด์ต่างๆที่เราไม่ค่อยรู้จักอยู่ๆก็มีแบรนด์นี้ขึ้นมาต้นทุนก็จะถูกราคาก็จะถูกแต่สรรพคุณนั้นก็จะจะค่อนข้างที่จะเกินจริงมากนะครับเช่นทำให้สีผิวเปลี่ยนนะครับทำให้กลิ่นตัวหายนะครับจะเปลี่ยนจากขาวเป็นขาวขึ้นหรือดำเป็นขาวหรือดำเป็นเป็นดำน้อยลงทุกอย่างนะครับอย.นิยามเลยว่าเครื่องสำอางไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนสีผิวไม่สามารถที่จะไปทำให้โครงสร้างร่างกายเปลี่ยนได้ฉะนั้นถ้าท่านใดเจอนะครับช่องอะไรก็ตามหรือ Facebook หรือ YouTube อะไรก็ตามที่นำเสนอสินค้าในลักษณะที่โอด อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ถือเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับแล้วก็เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้ค้ารายอื่นๆด้วยฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะเกือบจะเป็นมิจฉาชีพแล้วนะครับเพราะว่าหลอกลวงประชาชนท่านใดพบเจอพบเห็นสามารถที่จะโทรสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกแล้วก็แจ้งชื่อช่องชื่อช่องทางชื่อ Facebook ได้เลยนะครับว่ารายไหนนะครับเอาสินค้ามาหลอกลวงประชาชนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ